เรื่องนี้ถึง
โอ้ ย
เรื่องนี้ถึงหูนพลแน่นอน
นับคนอ๋อพี่
แอะแอะ
รู้จักไหมนพลก็รู้จักไหม
แอะ ลุงพลลุงพล
เฮ้ย
เอาลุงพลเหรอ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ฝากพี่เมย์ไปไป
ลุงพลอยู่อยู่บ้านกกอกแล้ว
อ่ามีอะไรมาฝากมา
เฮ้ยเซ็นเซ็นเขตอ่ะลูกของนิเทศ
เอาป้ามีอะไรเยอะแยะเลย
เอ้ยของไอ้นี่
เซ็นรับไหมคะ
ไป
เซ็นเซ็นตรง
ละ
ตรงใบเฟิร์นนะคะ
อ๋อ
ไป
อันนี้ด้วยเหรออ่ะหิ้วไป
ละ
อันนี้พี่โอให้เหรอ
เอาไปจากไหนเออ
ได้ปะโอ
อ๋อป้าโอให้นะโอเคไปค่ะ
ไปกันเถอะไหม
ไปค่ะ
บ๊ายบาย
นี่ค่ะ
bye bye สวัสดี
บ๊ายบายบ๊ายบาย
นี่ค่ะ เรมี่
มี สวัสดีป้าดายัง
เรมี่
สวัสดีป้าดายัง
อะไร
สวัสดี
เอามาอีกเอามาอีกแล้วกลับมาอีกแล้ว
ป้าก็มีนะนี่
สนใจไหมคะ สนใจไหมคะ ต้องยังไงคะ
ทำไงก่อนคะ
ตาสวยอ่ะ
ฮะขอบคุณค่ะดิขอบคุณค่ะ
ทำไงคะขอบคุณค่ะสิลูก
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะก่อน
ว้ายมือเออ
เออ
เรียนที่ไหนอะคะ
ศูนย์พัฒนาเด็กตรงบางเขนเนี่ยค่ะ ซอยสิริชัยอะ
โอ้เย็นจังเลย
โอ้พัดถึงเหรอพี่ปอนเขาตัวสูงสูงอะ
เจอพี่ปอเราไม่สนใจใครเลยเว้ย
เฮ้ยพี่เขา
สวัสดีค่ะ
เราไม่ด้วยสิ
สวัสดีค่ะ เรมี่สวัสดีค่ะ ไม่ได้ยินไม่สนเลยอ่ะ
ไปแล้ว
โอ้โหลมเย็นเลย
เดี๋ยวแม่เอาเอกสารก่อนลูก แม่เอาเอกสารแป๊บนึง
เดี๋ยวนี้รอแม่ก่อน
ไปกับมี่ค่ะ
แม่ยังไม่ไปเลย
ไม่ให้แม่ไปนะ
แม่ bye bye ก่อนเหรอ bye bye
บ๊ายบาย
ไม่เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไร อ๋อ
จับตัวแม่ไว้ได้เปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไร
จับตัวแม่ไว้ได้เปล่านะ ได้เปล่า
เข้าไปอีกเข้าไปอีกตรงนี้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 
เดี๋ยวเข้าไปอีก
ตรงนี้ตรงนี้อีกนิดนึง
อึ๊บโอเค
อ่า
โอ๊ย
เอาเอาเอาเหยียบแล้วนั่นน่ะ เหยียบแล้วค่ะ เหยียบแล้วค่ะ
พังไหม
ไม่พังหรอกค่ะอาหยิบขึ้นมา ไม่พัง เอาไปต่อ เออเออ
เฮ้ย
เออ
โอ๊ยมันหายไป
ไม่มีอะไรหายไปอะเดินไปเถอะค่ะ ไปเถอะค่ะ ได้ของเพียบ ไปค่ะ มาทำตกอีกแล้ว
พี่แม่เสียงยังอ่ะพี่งอแม่อยู่นี่
ยังค่ะ นู่นไปชั้นห้าค่ะ อันนี้ชั้นสองเองลูก